ปัญหาให้ประเทศสวีเดนก็คือคนต่างชาติ นี่เราไม่ได้กล่าวหานะ แต่ว่า ส่วนมาก ทุกคนดูหน้าตาบวมชึงเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร ตื่นขึ้นมาหน้าตามันบวมงี้ หรือว่ามุมกล้อง <laughs> มุมกล้องแน่ๆ <laughs> วันนี้จะมาคุยให้ฟัง ว่า ทำไม เดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศสวีเดน มันเปลี่ยนไปมากเลย มันเป็นเมืองแบบ ขโมยขโจรชุกชุม ผู้ร้ายเยอะแยะ แล้วก็ มันอะไรอะไรแบบบ้านเมืองปั่นป่วนวุ่นวายแบบ ไม่น่าอยู่แบบ มันฟังแล้วมันไม่น่าอยู่นะ แต่ว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยมันยังไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าพอไปเห็นข่าวไปเห็นอะไรแบบนี้เราทำให้แบบว่าโหย มันเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอประเทศสวีเดนไปเห็นข่าวตอนว่าจะคุยตั้งแต่เรื่องตั้งแต่กลับมาจาก ประเทศไทยจากไปเที่ยวเมืองไทยแล้ว เพราะว่ากลับมาก็เห็นข่าวแบบโอ้โห แบบ เหลือเกิน คือ ยิงกันตาย ยิงกันตายแบบว่า หลายวันหลายวันรวดเลย แล้วก็พวกโจรเดี๋ยวชุมยิ่งกว่า ยุงอีกนะจะบอกให้ มันเดี๋ยวนี้มันหน้าด้าน มันทำยังไงรู้ป่ะ เคยเห็นข่าวเราแบบว่าที่เขาเอามาลงเนี่ย มันเป็นแบบว่ามันมี กล้องแบบว่าวงจรปิดใช่ไหมบ้านหลังนั้นขโมยมันจะไป ปล้น แล้วผู้หญิงแล้วบ้านหลังเนี่ยมันอยู่ในแบบว่าอยู่ออกมาข้างนอกเมืองหน่อยไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีเพื่อนบ้านใช่ไหม แล้วก็ ยังไงอ่ะมันเอาผู้หญิงมาก่อน ผู้หญิงมายืน กดกริ่งใช่ไหมแล้วก็อีกมันจะมีพวก 3-4 คนมันผู้ชายมันไปยืนอยู่ข้างๆไม่ให้เห็น เพราะว่ามันคิดว่าจะมีไอ้พวกตาปลาอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้คุณป้าคนนี้แกฉลาด แกติดตั้งกล้องแบบว่า วงจรปิดใช่ไหมแกเห็นหมดเลย แกไม่ยอมเปิด แกบอกว่าถ้าไม่ไปนะ จะเรียกไปเรียกตำรวจ แล้วไอ้พวกนี้มันก็ไปปล้นในเมืองอีกนะ แบบ โอ้โหเดี๋ยวนี้ กลัวแล้วนะเริ่มกลัวแล้วนะ เพราะว่ามันลามมาถึงในประเทศสวีเดนแล้ว ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่สงบเงียบ สมัยก่อนไม่เคยมีอะไรเลย สงบเงียบมาก ไม่เคยมีอะไรแบบว่า เป็นเรื่องเป็นราวฆ่าคนฆ่าคนตายมันก็มีแหละ แต่มันไม่มีแบบนี้แบบเหมือนกับ ว่าเมืองบ้านป่าเมืองเถื่อนเหรอ นั่นแหละแบบอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้แบบเพราะว่าอะไรในความคิดของเรานะ ไอ้คนที่ ต่างประเทศคือพวก ในความคิดของเรานะอันนี้เป็นความคิดของเราโดยตรงนะเราไม่เกี่ยวกับคนอื่นเพราะว่าเราได้เห็นข่าวได้อะไรเนี่ยแล้วเราก็มาคิดว่า เฮ้ยมันจริงนี่หว่าแล้วเราก็เคยเห็นด้วยแบบว่ามันไม่ใช่คนสวีเดนที่ทำนะ เป็นคนต่างชาตินะไม่ก็พวกที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยพวกอพยพพวกต่างชาติที่อพยพมาอยู่ที่เนี่ย แล้วมาตีกัน มารบกันที่นี่แทนที่รบกันหนีลี้ภัยจากประเทศของตัวเองลี้ภัยมาแล้วแล้วก็มารบกันมาตีกันให้เจ้าของประเทศเขาเดือดร้อนอีกพอเจ้าของประเทศเขาจะยื่นมือเข้าไปช่วย ก็ว่าเขาอีกไม่ยื่นมือไปช่วยก็ว่าเขาอีกแล้วเขาจะทำยังไงประเทศสวีเดนบอกว่าตอนนี้เหมือนกินอะไรแล้วร้อนเข้าไป <laughs> กลืนไม่เข้าคายไม่ออกประเภทนั้นอะแบบแล้วพวกที่อพยพเนี่ย มันก็เหลือเกินนะบางคนเอา เราเข้าใจเขาก็เอาขนบธรรมเนียมประเพณีของเขามาด้วยใช่ไหมแล้วก็มาสอนลูกสอนหลานให้ทำแบบนั้นคือแล้วก็ มาพูดว่าประเทศสวีเดนไม่ยอมรับเขา คิดมั่งหรือเปล่าว่าเขาไม่ยอมรับยังไง เพราะว่าตัวเองไม่ยอม เปิดหัวใจเปิดสมองเข้ากับประเทศสวีเดนมาอาศัยบ้านเขาอยู่คุณก็ต้องเปิดสมองเปิดหัวเปิดอะไรรับ ขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาเป็นอย่างนี้แล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยคุณว่าเอ้ยเธอต้องทำอย่างฉันนะเพราะประเทศฉันทำอย่างนี้เอ้าก็คุณก็กลับไปทำประเทศคุณสิคะคุณจะมาเรียกร้องให้เจ้าของประเทศเขามา แบบว่า อะไรอะ ตอบรับคุณตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้เขาก็ต้องตอบรับเจ้าของ ประชากรของเขาด้วย แบบโอ้โห มันฟังแล้วมันน่าเบื่อหน่ายแล้วเนี่ย ทุกวันเลยมันตีกันมันขว้างปาหินใส่ตำรวจอะไรของมันก็ไม่รู้แบบ พวกเนี้ยไม่เข้าใจมันถ้ามา คือพวกเนี้ย พ่อแม่สั่งสอนมาไอ้ลูกที่อาจจะมาโตที่นี่หรือมาเกิดที่นี่ไม่เคยเข้าไปสัมผัสชีวิตกับใช้ชีวิตเกี่ยวกับ เจ้าของ คนสวีเดนจริงๆเลยเนี่ยคือเอาประเทศเอาขนบธรรมเนียมของประเทศตัวเองมาอยู่นี่แล้วก็จะมาใช้ที่นี่แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าประเทศเขาเป็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่อย่างบางคนอ่ะบางคนมีเอาลูกมาจากเมืองไทยแล้วมาตีอ่ะตีตัวเชียวตัวเขียวตัวช้ำตัวเขียวเนี่ย แต่เขาเรียกไปเลยนะ โรงเรียนเขาเรียกไปเลยบอกว่าอย่าทำอย่างนี้นะ เพราะบางทีโรงเรียนเขาเห็นอะไรเงี้ยเขาก็บอกเมืองไทยก็ธรรมดาอยู่แล้วตีมั่งอะไรมั่งแต่ที่นี่เขาห้ามตีห้ามอะไรเขาเรียกไปเลยนะถ้าเกิดว่า ไปแล้วยังทำอยู่นะเขาจะเอา เด็กไปเลี้ยงเองเลยคือว่า เขาห้ามตี นั่นแหละและพวกไอ้พวกนั้นไอ้พวกที่มาเกิดที่เนี่ยพวกอพยพที่เรามาเกิดที่เนี่ยไม่รู้อะไรไปฟังแม่มั่งแล้วก็ไปโรงเรียนไปเกเรฟังเขาพูดเพราะอยู่บ้านก็พูดภาษาตัวเองพอเข้าโรงเรียนมาพูดภาษาสวีเดนไม่ได้มันก็มีที่พูดได้แต่ว่า มัน เขาไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีใช่ป่ะคืออันนี้พวกนี้ลำบากจะพูด มันจะอธิบายมันยากเนี่ยนั่นแหละมันทำให้ประเทศเดี๋ยวนี้ เนี่ยเมื่อวานก็เห็นข่าวแล้วโอ๊ย ไม่น่าเชื่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจแต่ก็รู้ว่าช่วงเนี้ย ทั้งยุโรปเนี่ยปั่นป่วนไปหมดเลยนะทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษเนี่ยได้เห็นข่าวว่าแบบโอ๊ยมันตีกันมันพวกที่มาทำเนี่ยไม่ใช่พวก เจ้าของชาติไม่ใช่เจ้าของประเทศนะไอ้พวกที่มาอาศัยเขาอยู่นั่นแหละที่มันทำตัวอย่างนี้จะมาเรียกร้องเอานู่นเอานี่แต่ไม่เคยทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับเจ้าของประเทศเขาบ้างเลยนี่แหละมันทำให้เราแบบบอก อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ไม่ใช่อ่อนแอนะเป็นประเทศใจดี คือยอมทุกอย่างแล้วก็มีคนใจดีเจ้าของประเทศก็ใจดี แต่ ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มมีพรรคการเมืองที่เริ่มต่อต้าน คนต่างชาติทีนี้เขาต่อต้านเนี่ยเขาไม่เห็นนี่ว่าเราเป็นคนมาจากไหนเราเป็นคนมาเอเชียเราทำงานเราอะไรเงี้ยคือเขาจะรวบรวมไปหมดในขบวนการเดียวกันเลยว่าเฮ้ย ตรูไม่ชอบคนต่างชาตินะ ไม่ว่าต่างชาติประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ไอ้พวกที่ทำให้พวกเราเสื่อมเสียให้คนต่างประเทศก็เรียกคนต่างชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงไอ้พวกนี้แต่ว่ามันก็ส่วนน้อยนะแต่ว่ามันเสียงดังไง พวกนี้มันเสียงดังเนี่ยช่วงทางใต้ของสวีเดนนะมันมีตลอดเวลาที่ช่วงแถวทางใต้ชื่อมาลเมอร์แล้วก็มี ภาคหนึ่ง เมืองหลวงของภาคนั้นก็เยอเตบอยกับมาลเมอร์เนี่ยมันคนละภาคกันแต่ว่า มันเป็นเมืองหลวงของภาคนั้นไงแล้วก็มีคนต่างชาติไปอยู่เยอะแยะพวกอพยพชอบไปอยู่สต็อกโฮล์มก็เยอะทางใต้เยอะแล้วก็ทางส่วนที่เราก็เยอะแต่ว่ามันไปอยู่อีกฝากหนึ่งที่เราอยู่ไง มันทำให้แบบว่าตอนนี้มันเริ่มเข้ามาแล้วนะมันเริ่มขยาย กระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาแบบส่วนที่เราอยู่แล้วมันก็มีพวกอพยพไอ้พวกขโมยขโจรเนี่ยมันจะมีช่วงตอน อะไรอะตอนคริสใกล้ๆคริสต์มาส เพราะว่าอะไร เพราะไอ้พวก <laughs> เดี๋ยวจะนินทา พวกที่อยู่ใน EU ประเทศ ร่วม EU เนี่ย มันเปิดใช่ไหม ประเทศอะไรก็เข้ามาได้นี่ประเทศที่อยู่ในยุโรปเนี่ยจนๆเนี่ย มันเข้ามาได้ เข้ามาได้แล้วมันก็มาขโมยของมันจะมาเรดเลยคือว่า มีอยู่ปีหนึ่ง ถนนบ้านเราเนี่ยถนนไอในหมู่บ้านเราเนี่ยโดนหมดมันทุบกระจกรถเอาอะไรต่ออะไรไปทั้งๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรในรถเราไม่ได้มีอะไรนะสามีมีรถคันเก่าก็มี GPS อันหนึ่งที่มันถ้าดึงไปแล้วเพราะ GPS มันต่ออยู่ในรถใช่ไหมดึงไปแล้วมันใช้อะไรไม่ได้แล้วมันก็ดึงไปมันทุบเอาค้อนทุบค้อนมันก็ทิ้งไว้ในรถนั่นแหละ มันทำให้เราต้องเสียเวลาเสียเงินเนี่ยมันปวดหัวก็ไอ้พวกเนี้ย มาทำตัวไม่ดีแล้วมันมาทำให้คนอื่นทนต่างชาติชาติอื่นเดือดร้อนด้วยก็ดูอย่าง ย้อนไปอย่างเรื่อง EU เนี่ย EU นี่เราไม่ชอบเลยนะตั้งแต่แรกแล้วเราต่อต้านตั้งแต่แรกว่าไม่ชอบ EU เพราะอะไรมันเป็นการเปิดประเทศเปิดให้คนอื่นเข้าออกโดย ไม่มีการกลั่นกรองใช่ไหมมันเข้าง่ายออกง่ายเดี๋ยวนี้ปืนยาเสพติด คน พวกมาเฟียเข้ามาอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้ มันง่ายเกินเพราะตอนสมัยก่อนเขาบอกโอ๊ยเธอต้องชอบตัวอีกไม่ชอบคือว่าโอเคเราเปิดให้การค้าขายง่ายขึ้น ถ้าคนอยากจะทำงานอยากจะมีงานทำง่ายๆก็ต้องแบบสมัครงานให้มาให้มันมีไม่มีให้มีการแบบว่ามีขั้นตอนมั่งนี่มันแบบปล่อยเลยละอย่างคนที่ เข้าประเทศสวีเดนไม่ได้หรือประเทศในสแกนดิเนเวียนไม่ได้เขาทำไงป่ะเพราะว่าสแกนดิเนเวียนนี่มันอยู่ในเชงเกอร์ อะไรอะแบบว่า ประเทศรวมในเชงเกอร์ไงถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาสวีเดนฟินแลนด์อะไรพวกนี้ ก็เข้าทางที่เชงเกอร์อย่างเยอรมันนี่เขาอยู่ในเชงเกอร์ผ่านตรงนั้นเยอรมันมาแล้วเขาก็เข้าได้หมดในยุโรปก็สบายไม่มีปัญหา นั่นแหละมันทำให้แบบว่าเดี๋ยวนี้ในยุโรปปั่นป่วนมากใน EU ปั่นป่วนมากประเทศ EU รวยก็โดนไปอย่างประเทศเยอรมันนี่รับคน อพยพมาเยอะนะนั่นแหละประเทศเขาก็ปั่นป่วนเหมือนกันเหมือนอย่างนี้เหมือนสวีเดนตอนนี้เลยคือตีกันรบกันเองมันมาทำอะไรที่นี่ไม่เข้าใจถ้ามันรบกันที่บ้านเมืองมันก็ไปรบสิจะมาทำให้มาใส่อยู่อยากจะหนีร้ายหนีไฟมาอยู่อย่างที่สงบเงียบ แล้วก็ยังมาทำตัวอย่างนี้อีกในประเทศคนอื่นเขาอะมันก็สมควรแล้วให้เจ้าของประเทศเขาเกลียดไงนั่นแหละแล้วก็มาย้อน EU อีก ตอนนี้ ประเทศอังกฤษก็ออกจาก EU แล้วใช่ไหม ไม่ยอมเพราะว่าอะไรมัน ก็เป็นสูตรที่เห็นอยู่ไงคือพอเวลาคิดอะไรสมัยก่อน20ปี30ปีโอ้ยความคิดนี้ฉันดีพอตอนนี้มีคำตอบในมือแล้วมันเป็นยังไง แล้วประเทศฝรั่งเศสกับอังกฤษนี่โดนคนอพยพเข้ามากเพราะอะไร เพราะเขามีเมืองขึ้นเยอะ ใช่เปล่าสมัยก่อนได้ยินไหมว่า ประเทศอังกฤษนี่เป็นประเทศที่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน นั่นแหละ เพราะว่าเขามีเมืองขึ้นเยอะ แล้วคนที่เป็นเมืองขึ้นเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์ขอมาอยู่ในประเทศแม่เขาได้ง่ายไงก็อย่างฝรั่งเศสก็เยอะใช่ไหมตอนนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นประเทศฝรั่งเศส มันแบบว่ามันช่วงนี้มันแปรปรวนไปทั้งยุโรปทั้งโลกเลยนะเนี่ยแหละมันทำให้คิดว่าเฮ้ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะถึงว่าประเทศสวีเดนเมื่อก่อนจะ เงียบสงบเมื่อก่อนประชากรที่เรามาอยู่ตอนนั้นเท่าไหร่8 ล้านกว่าเองทั่วประเทศเลยนะแล้วก็ประเทศเขาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ประเทศเขาเล็กกว่าเราประเทศไทยนิดเดียวเองประเทศของเราเขาปาเขาไปเท่าไหร่ละ70 กว่าล้านหรือจำไม่ได้นะอันนี้ข้อมูลนี้ <laughs> ไม่รู้นะแต่ว่า ตอนนี้ประเทศสวีเดนตอนนี้นะปีนี้ ประมาณ10 กว่า11 ล้าน11 กว่าล้านแล้วเหล่านั้นนั่นแหละ คนต่างชาติก็เยอะคนสวีเดนเขาจะไม่ค่อยมีลูกแล้วเลยเนี่ย มีแต่คนต่างชาติก็ไปดูดิมีทีเป็นกับเป็น <laughs> เดี๋ยว โดนด่า นี่แหละก็ทำให้คิดถึงว่า ถึงทำให้ มาคุยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ประเทศสวีเดน ไม่ค่อยน่าอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปมากก็เพราะพวกนี้แหละ แล้วพวกเราที่มานี่มาทำงานมาแบบไงมาช่วยเหลือประเทศ ถึงว่าเราจะส่งเงินเข้าบ้านมั่งก็แต่ว่าเราก็มาทำงานเราไม่ได้มาแบมือขอเงินต่อเขาตลอดเวลาใช่ไหมอย่างพวกเนี้ย พวกอพยพเนี่ยแบบ อย่าให้พูดอย่าให้พูด อย่าให้พูดคือแบบขอแล้วแบบว่า คือ ยังไงอะ แบบเห็นแก่ตัวนะเขาเห็นแก่ตัวนะมาอาศัยเจ้าของมาอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยแล้วยังจะมาบังคับให้เจ้าของบ้านเขาทำ กำหนด ของตัวเองอย่างสมมุติว่า อย่างบ้านถ้าเกิดเราบ้านไฟไหม้อย่างเงี้ยเราจะมาอาศัยบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าต้องช่วยเหลือเจ้าของบ้านทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าถึงเราจะไม่มีอะไรเราก็ต้องคือไม่ทำให้เจ้าของบ้านเดือดร้อนสมมุติว่าเจ้าของบ้านอยากจะนอน 2 ทุ่มแต่ตัวเราอยากจะนอน5 ทุ่มเราก็เฮ้ยเราก็ต้องเกรงใจเขาเพราะว่าเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่เราก็ต้องนอน8 โมงใช่ไหมหรือ2 ทุ่มนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรเงี้ยเราต้องการแบบว่าฉันอยากจะทำนู่นทำนี่สักยื่นไปสักหน่อยได้ไหมเราก็ต้องคุยกันใช่ไหมเรามาคุยกันแบบว่า ฉันทำอย่างนี้ได้ไหมขอร้องอะไรเงี้ยคุยกับเขาดีๆใช่ไหมแต่นี่ไม่คือฉันจะทำอย่างเงี้ยทำไมเธอต้องทำตามฉันนี่แหละคือ คนที่อพยพมาอยู่ในประเทศสวีเดน นี่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเดี๋ยวนี้มัน เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี นั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่แย่เกินไปเท่านั้นเองนั่นแหละ อุ้ยอย่าพูดเลย <laughs> เอาคนอื่นมานินทา นะฮะไปแล้วทุกคนไปแล้ว